จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสมศักดิ์ชาคริตฐากูลผู้ศึกษาและค้นคว้าโหราศาสตร์จีนหรือคุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้แบบที่2เหมือนกันกรณีเดียวกันก็คือว่ากระแสเนี่ยจากซ้ายมาขวา
อืม อืม
เขาก็ตั้งโต๊ะเนี่ยด้านขวามือเพื่อดักกระแสชี่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเขาตั้งอีกฝั่งหนึ่งเท่ากับว่าเขาไม่ได้รับกระแสชี่
อืม อืม
ก็ผิดหลักแล้ว
อืมจะเห็นก็เห็นก้นลูกค้าแล้วลูกค้าเดินผ่านไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้
ใช่ใช่ ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม
เรียกรู้เลย เออ
นะฮะ ส่วนที่3อันนี้เป็นลักษณะของ ทางโค้ง นะถนนมาทางฝั่งนี้
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นตัวตึก เราจะตั้งกั้นห้องยังไงเพื่อดักกระแสชี่ก็คือในเมื่อว่าฝั่งถนนเนี่ยมาทางด้านซ้ายมือ
ครับ
เราก็ตั้งห้องเนี่ยอยู่ในมุมนี้
อืม
คือเป็นวิธีการดักกระแสชี่เหมือนกัน
ตั้งรับเลยเพราะจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มองเห็น
ใช่ครับ
อาครับ
ใช่ครับนะฮะ ครับ อันนี้คือ
แล้วอย่างนี้ต้องนั่งตามโต๊ะตรงไหนฮะ
ก็ ตัวนี้ก็ได้
อา
นะตัวนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ดักกระแสชี่เหมือนกันนะครับ
อืม หมายว่ากระแสชีเนี่ยนอกจากมองทางเล็กแล้วเนี่ยเรายังต้องถอยมองภาพรวมอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ภาพรวมใช่ฮะเพราะว่าชัยภูมิหลักสำคัญ
อื
นะครับ
ม
ดูจากชัยภูมิโดยรวมค่อยๆซอยย่อยลงมาถึงชัยภูมิภายในของเรานะครับ
ก็เรียกว่าเรื่องของกระแสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยไม่ว่าจะเรื่องของลูกค้าที่เดินเข้ามา
ครับ ครับ
หรือปริมาณงาน
ครับ
หรือแม้กระทั่งถึงบางหน่วยงานบอกว่า ไม่ได้รับลูกค้าแต่เป็นลูกน้องเดินเข้าเดินออกตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับเจ้านายเราก็ต้องมองเห็น
ครับ ครับ มีความสำคัญครับ ใช่ครับ
ว่า มีคนเดินผ่านไปผ่านมาตรงไหนยังไงบ้าง
ครับนะฮะ
นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่าอีกหนึ่งศาสตร์นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่สอดคล้องกับเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วเรื่องถัดไปล่ะครับเรื่องของ
ครับ ครับ
ทิศทางนะฮะเราควรจะวางกันยังไงบ้าง
ครับ ทิศทางเนี่ยนะฮะ เราจะประกอบด้วย8ทิศด้วยกัน
อืมครับ
นะฮะซึ่งแต่ละทิศทางมันก็มีธาตุเป็นตัวประจำแล้วในแต่ละทิศทางมันมีทั้งหมดนักษัตรเนี่ยคืออีก12ราศีฝังลงไปในทิศทางนั้นๆ
อืม
นะอย่างเช่นทิศใต้เนี่ยเป็นธาตุไฟ
ครับ
จะมีราศีของมะเมียเนี่ยประจำอยู่
อืม
นะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นธาตุดิน ก็จะมี ราศีนักษัตรเนี่ยคือมะแมกับวอก
อืม
ทิศตะวันตกซึ่งเป็นธาตุทองก็จะมีละกาประจำอยู่
อืม
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งเป็นธาตุทองเหมือนกันก็จะมีจอกับกุลประจำอยู่ ทิศเหนือซึ่งเป็นธาตุน้ำก็จะมีชวด ประจำอยู่ ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นธาตุดินก็จะมีขานและฉลูประจำอยู่ ทิศตะวันออก ซึ่งเป็นธาตุไม้ก็จะมีเถาะประจำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมี มะโรงและมะเสงประจำอยู่ทีนี้ความสัมพันธ์ของตัวระหว่างทิศทางตรงนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
บังเอิญเราไปนั่งในตำแหน่งของปีชงสมมุติกรณีของ ทางคุณตั้นเนี่ยเกิดปีวอกแล้วกัน
ผมเกิดปีวอกครับ
เกิดปีวอกบังเอิญนี่ไปนั่งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นมะเสงอันนั้นคือเขาเรียกว่าหลักฮะ
อื
เป็นตำแหน่งที่ดีสมพงษ์กับเรา
ม อืม
แต่ถ้าเกิดไปนั่ง
อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ